ตอนที่ 34 กีดกัน แม้ว่าชูหลินจะได้เป็นถึงหมอหลวงหญิงเพียงหนึ่งเดียว แต่นางก็ต้องทำงานภายใต้คำสั่งของหัวหน้าหมอหลวง ดังนั้นนางจึงได้รับคำสั่งให้ตรวจรักษาเฉพาะฝ่ายในเท่านั้น สิ่งที่ชูหลินต้องเผชิญก็คือ การกลั่นแกล้งของเหล่าสนมไม่เว้นแม้กระทั่งพระสนมเอก พระองค์ทรงประชวรหรือเพคะ ชูหลินสงสัยเพราะเห็นพระนางทรงปกติดีแทบทุกอย่าง เรารู้สึกปวดเมื่อยเท้ามากเลย ช่วยนวดให้เราหน่อยได้ไหม พระสนมเอกทรงยิ้มมุมพระโอษฐ์ ถ้าพระองค์ทรงไม่ได้ประชวรหม่อมฉันขอตัวนะเพคะ ชูหลินกล่าว บังอาจ เราต้องมีอาการหนัก เจ้าถึงจะยอมรักษาเราอย่างนั้นหรือ พระสนมเอกทรงกริ้ว ก็ได้เพคะ เดี๋ยวหม่อมฉันนวดพระบาทให้ ชูหลินจำใจต้องนวดเท้าให้กับพระสนมเอก ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นการกลั่นแกล้ง จริงสิ เราลืมไปเลย เจ้าเป็นอดีตพระชายาขององค์ชายรองนี่นา แบบนี้องค์ชายรองต้องเอาเรื่องเราแน่ พระสนมเอกทรงแกล้งพูดไปอย่างนั้นเอง ไม่เป็นไรเพคะ องค์ชายรองทรงตัดสัมพันธ์กับหม่อมฉันแล้ว ชูหลินกล่าว น่าสงสารยิ่งนัก เจ้ามาเป็นนางกำนัลประจำตำหนักของเราดีไหม ถึงเจ้าได้เป็นหมอ แต่เพราะเจ้าเป็นผู้หญิง หมอหลวงส่วนใหญ่จึงไม่เชื่อในความสามารถของเจ้า ยังไงเจ้าก็ไม่มีทางก้าวหน้าหรอก พระสนมเอกทรงเกลี้ยกล่อม แต่ในระหว่างที่พระสนมเอกตรัสเช่นนั้น อยู่ดีๆก็มีนางกำนัลคนหนึ่งเผลอทำถ้วยน้ำชาตกแตก บังอาจ ทำไมถึงซุ่มซ่ามแบบนั้น พระสนมเอกทรงกริ้ว หม่อมฉันขอประทานอภัยเพคะ นางกำนัลรีบเก็บเศษแก้วพลวัน อย่าทรงกริ้วไปเลยนะเพคะ ชูหลินกล่าว ช่างเถอะ ว่าแต่เจ้าว่ายังไง สนใจมาเป็นนางกำนัลของเราหรือไม่ พระสนมเอกตรัสย้ำคำถาม หม่อมฉันอยากพิสูจน์ตัวเองโดยการใช้ความรู้ทางการแพทย์เพคะ ชูหลินยังคงดึงดัน ตามใจก็แล้วกัน ทนไม่ได้เมื่อไร ที่นี่ยินดีต้อนรับเจ้าเสมอนะชูหลิน พระสนมเอกตรัสยิ้มมุมพระโอษฐ์อย่างมีเลสไน ขอพระทัยเพคะ และแล้วหมอหญิงชูหลินก็ไม่ค่อยมีงานทำ ดังนั้นนางจึงใช้วิธีไปช่วยเสริมความงามให้กับเหล่าสนมและนางกำนัลทั้งหลาย สมุนไพรตัวนี้ใช้ดีแน่นะ ไม่ใช่ใช้แล้วหน้าเราเสียโฉมเลยล่ะ สนมคนหนึ่งระแวง ใช้ดีแน่เพคะ หม่อมฉันใช้พอกหน้าเป็นประจำเป็นไงเพคะ ชูหลินยื่นหน้าให้พระสนมทอดพระเนตรไกลๆ เจ้านี่ช่างผิวดีจริงๆ ดูหน้ากระจ่างไร้สิวกระฝ้าเสียด้วย เอาละ เราเชื่อเจ้าก็ได้ พระสนมทรงอยากมีพระพักตร์เนียนใสแบบชูหลินบ้าง หม่อมฉันช่วยนวดพระพักตร์ให้ดีไหมเพคะ ชูหลินเสนอ ก็ดีเหมือนกัน ดีจังที่มีหมอหญิงอย่างเจ้า พระสนมกล่าว ชูหลินได้เปลี่ยนจากหมอรักษาโรคกลายเป็นหมอเสริมความงาม ปากต่อปากทำให้ชูหลินต้องเข้าเฝ้าเหล่าสนมเพื่อคอยนวดหน้าพอกสมุนไพรแทบทุกวันจนไม่มีเวลาว่างเลยจนกระทั่งวันหนึ่ง มีนางกำนัลทำท่าลุกลี้ลุกลนมาขอพบหมอชูหลินอย่างลับๆในบ้านพักของหมอหญิง มีอะไรหรือเปล่า มีใครเป็นอะไรอย่างนั้นหรือ ชูหลินตกใจ รีบเตรียมเครื่องมือรักษาแล้วตามข้ามาเถิดเจ้าค่ะ นางกำนัลไม่อยากพูดมาก เจ้าเป็นคนของพระสนมเอกไม่ใช่หรือ ข้าเคยเห็นเจ้าพอผ่านตา ชูหลินจำได้ รับปากข้าได้ไหมว่าท่านจะไม่ถามใดๆทั้งสิ้น นางกำนัลกล่าว ทำไมล่ะ ข้าเป็นหมอ ข้าจำเป็นต้องรู้ต้นสายปลายเหตุ มิเช่นนั้น ข้าก็คงรักษาให้ไม่ได้ หมอชูหลินสงสัย ชูหลินกำลังเดินตามนางกำนัลเข้าไปในกระท่อมในป่าหลังวัง สิ่งที่นางเห็นก็คือร่องรอยการขับเลือด นี่เจ้าตกเลือดแท้งลูกอย่างนั้นหรือ นางกินยาขับเลือดเจ้าค่ะ เพื่อนนางกำนัลยอมบอก ทำไมถึงต้องฆ่าลูกตัวเองด้วยล่ะ หมอชูหลินตกใจ พวกเราเป็นนางกำนัลและมีกฎว่าห้ามนางกำนัลมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวอย่างเด็ดขาด หากใครฝ่าฝืนให้ประหารชีวิตทันที เพื่อนนางกำนัลบอกเหตุผล แล้วทำไมเจ้าถึง ชูหลินไม่สะดวกที่จะถามเรื่องชีวิตส่วนตัว แต่นางก็อยากรู้ว่านางกำนัลจะไปมีความสัมพันธ์กับใครได้ ท่านอย่าถามเลยได้ไหม ตอนนี้นางเสียเลือดมากรีบรักษานางเร็วเข้า เพื่อนนางกำนัลกล่าว ชูหลินจำต้องรีบให้การรักษานางกำนัลเป็นการเร่งด่วน จนกระทั่งนางกำนัลที่นอนเสียเลือดพ้นขีดอันตราย สักพักชูหลินและเพื่อนนางกำนัลก็ช่วยกันประคองผู้ป่วยให้ไปพักในที่พักของนาง มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ บอกข้าไม่ได้เลยงั้นหรือ ชูหลินอยากรู้จริงๆ ขอบคุณที่รักษาให้นะหมอชูหลิน แต่พวกเราบอกอะไรไม่ได้จริงๆ เพื่อนนางกำนัลจำต้องเก็บงำความลับไว้ ชูหลินนึกไม่ถึงเลยว่านางกำนัลผู้นี้จะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ ที่ตำหนักพระสนมเอกนั้นมีความลับอะไรกันแน่ หรือเป็นเพราะนางกำนัลคนนี้ไม่ยับยั้งชั่งใจจึงยอมฝ่าฝืนกฎแอบไปมีความสัมพันธ์กับใครสักคนหรือเปล่า ท่านต้องสัญญาก่อน ห้ามบอกเรื่องนี้กับใครเด็ดขาดได้ไหมหมอชูหลิน เพื่อนนางกำนัลขอร้อง ข้ารับปากเจ้า แล้วข้าจะแอบนำยาบำรุงเลือดมาให้ก็แล้วกัน ชูหลินรู้สึกสงสาร ขอบคุณท่านหมอ จากนั้นเพื่อนนางกำนัลก็เข้าไปดูแลผู้ป่วยที่กำลังนอนอย่างไร้เรี่ยวแรง ดังนั้นความลับที่นางกำนัลในตำหนักพระสนมเอกแอบทำแท้งเด็กเพื่อหนีความผิดฐานลักลอบมีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวก็ยังคงเป็นความลับต่อไป หลายวันต่อมาฝ่าบาททรงประชวรหนักถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ หมอชูหลินทำได้เพียงเข้าร่วมประชุมหมอหลวง แต่ไม่มีสิทธิ์ช่วยหรือเสนอแนวทางในการรักษาฝ่าบาท ฝ่าบาททรงประชวรเป็นเวลาหลายวัน แต่ไม่ว่าเสวยยาขนาดไหนก็ไม่อาจช่วยรักษาพระองค์ได้ องค์รัชทายาททรงเข้าเยี่ยมฝ่าบาทในห้องบรรทม <coughs> มาแล้วหรือหยางฉี ฝ่าบาทตรัสยังอ่อนแรง ฝ่าบาททรงเป็นอย่างไรบ้างพะยะค่ะ องค์รัชทายาททรงเป็นห่วง อาการของเราไม่ดีขึ้นเลย รู้สึกว่าร่างกายนั้นอ่อนเพลียตลอดเวลาไร้ซึ่งเรี่ยวแรง ฝ่าบาทตรัส ทรงอดทนอีกนิดนะพะยะค่ะ เดี๋ยวพระองค์ก็ทรงหายประชวรแล้ว องค์รัชทายาททรงพยายามปลอบ เราฝันถึงอดีตฮองเฮาทุกวัน ฝันว่านางร้องขอความเป็นธรรม ดังนั้นเจ้าช่วยสืบเรื่องนี้ให้กระจ่างด้วยเถิด บางทีดวงวิญญาณของนางอาจไปไม่สงบ นางคงจะแค้นเรามาก ฝ่าบาทตรัส กระหม่อมจะสืบให้เร็วที่สุดพะยะค่ะ องค์รัชทายาทตรัส <coughs> เราง่วงนอนแล้ว ฝ่าบาททรงไม่มีแรงตรัส งั้นกระหม่อมขอทูลลาพะยะค่ะ องค์รัชทายาททรงสงสัยว่าเหตุใดฝ่าบาทถึงยังไม่หายดีสักที แต่พระองค์ก็ไม่สามารถก้าวก่ายงานสำนักแพทย์ได้ เนื่องจากพวกเขาอาจคิดว่าพระองค์ทรงอาจลอบปลงพระชนม์ฝ่าบาท โดยบงการให้หมอวางยาพิษ เพื่อที่ตัวพระองค์จะได้ขึ้นครองราชย์เสียที ณ ตำหนักขององค์รัชทายาท เรารู้สึกกังวลจริงๆ อาการประชวรของฝ่าบาทยังไม่ดีขึ้นเลย องค์รัชทายาทตรัสด้วยความกังวล หมอหลวงเป็นคนของพระสนมเอกหรือเปล่าพะยะค่ะ เลียงอ้ายถามตรงๆ ไม่น่านะ หมอหลวงไม่น่ายุ่งเกี่ยวทางการเมือง องค์รัชทายาทตรัสอย่างไม่แน่พระทัย ประมาทไม่ได้นะพะยะค่ะ เลียงอ้ายเตือน แล้วจะทำยังไง องค์รัชทายาทตรัส ขอความช่วยเหลือจากชูหลินดีไหมพะยะค่ะ หากการรักษาของหมอหลวงไม่มีปัญหาก็แล้วไป แต่หากหมอหลวงจงใจให้ความร่วมมือกับพระสนมเอก โดยไม่ได้ตั้งใจรักษา หรือตั้งใจปลงพระชนม์ พวกเราจะได้แก้ไขได้ทันพะยะค่ะ เลียงอ้ายเสนอ ทหารรีบไปเชิญหมอชูหลินมาที่นี่เร็วเข้า องค์รัชทายาทตรัสสั่งทหารทันทีพะยะค่ะ ทหารรับคำ ผ่านไปไม่นาน ชูหลินก็มาถึงตำหนักขององค์รัชทายาท พระองค์ทรงมีอะไรหรือเปล่าเพคะ ชูหลินสงสัย เจ้ารู้ไหมว่าฝ่าบาททรงประชวรด้วยโรคอะไร องค์รัชทายาทตรัสถาม หม่อมฉันไม่ทราบเพคะ หัวหน้าหมอหลวงไม่ให้หม่อมฉันยุ่งเกี่ยวกระบวนการรักษาฝ่าบาทเพคะ ชูหลินกล่าวตามตรง หากเราจะพาเจ้าแอบไปดูพระอาการของฝ่าบาทล่ะจะได้ไหม องค์รัชทายาทตรัส ทรงสงสัยวิธีการรักษาของหมอหลวงหรือเพคะ ชูหลินขมวดคิ้ว เราแค่อยากป้องกันไว้ก่อนเท่านั้น องค์รัชทายาทตรัส ก็ได้เพคะ แต่ต้องแอบทำนะเพคะ หม่อมฉันถูกสั่งห้ามยุ่งเกี่ยวกับกระบวนการรักษาฝ่าบาทจริงๆ ชูหลินยอมตกลง งั้นเจ้าปลอมตัวเป็นกงกง เราจะพาเจ้าเข้าเฝ้าฝ่าบาทคืนนี้ องค์รัชทายาทตรัส เหลียงอ้ายรีบแปลงโฉมชูหลินให้เป็นกงกง แล้วติดตามองค์รัชทายาทไปเข้าเฝ้าฝ่าบาทตอนพลบค่ำ พอทั้งสองมาถึงห้องบรรทมของฝ่าบาท องค์รัชทายาทก็ทรงรีบตรัส ทุกคนออกไปก่อน เหล่ากงกงและนางกำนัลรีบออกไป ปล่อยให้องค์รัชทายาทและกงกงส่วนพระองค์เข้าเยี่ยมดูพระอาการของฝ่าบาท ตอนนี้ฝ่าบาททรงบรรทมหลับไม่ได้สติ กงกงฉูหลินรีบตรวจพระอาการอย่างเร่งด่วน ริมฝีพระโอษฐ์ของพระองค์ดูเขียวคล้ำ ลักษณะเหมือนถูกพิษเพคะ ชูหลินคาดการณ์อะไรนะ ฝ่าบาททรงถูกวางยาพิษอย่างนั้นหรือ ว่าแต่พิษอะไรล่ะ องค์รัชทายาททรงตกพระทัย ขอหม่อมฉันสำรวจก่อนนะเพคะ ชูหลินสูดดมถ้วยยาที่ตั้งทิ้งไว้ เพราะฝ่าบาททรงยังไม่ตื่นมาเสวยยา จากนั้นก็ใช้เข็มเงินพิสูจน์พิษ พอแน่ใจก็เลยว่า ถ้วยยามีพิษจริงๆเพคะ บังอาจ ใครกล้าวางยาฝ่าบาทเช่นนี้ เราจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด องค์รัชทายาททรงกริ้ว แต่ที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนก็คือขับพิษและหายาแก้พิษเพคะ ชูหลินเริ่มกังวลเพราะฝ่าบาททรงได้รับพิษมาหลายวันแล้ว พิษกำลังสะสมอยู่ในร่างกาย ขอบใจมากชูหลิน เราจะรีบไปไต่สวนอย่างเร่งด่วน องค์รัชทายาทตรัส ในระหว่างที่ชูหลินฝังเข็มและให้ฝ่าบาททรงเสวยยาสกัดพิษอยู่นั้น องค์รัชทายาททรงรีบให้ทหารไปจับกุมตัวหมอหลวงเพื่อมาไต่สวน ณ ท้องพระโรง กลุ่มหมอหลวง5คนพากันคุกเข่าต่อหน้าพระพักตร์ขององค์รัชทายาท ใครกันเป็นคนจ่ายยานี้ให้ฝ่าบาททรงเสวย องค์รัชทายาทตรัส หมอ4คนมองมาที่เจียงหลีเป็นตาเดียว เจียงหลีจึงยอมรับ กระหม่อมเองพะยะค่ะ เจ้าบังอาจมาก เจ้ากล้าได้ยังไงถึงวางยาพิษลอบปลงพระชนม์ฝ่าบาทเช่นนี้ องค์รัชทายาทตรัสแกมตะคอก กระหม่อมเปล่าพะยะค่ะ กระหม่อมถูกปรักปรำ ทรงให้ความเป็นธรรมแก่กระหม่อมด้วย เจียงหลีตกใจ ใครบงการเจ้าบอกมา องค์รัชทายาททรงเค้นถาม ไม่มีพะยะค่ะ เจียงหลีกล่าว งั้นทหารจับมันไปทรมานจนกว่ามันจะยอมบอก องค์รัชทายาททรงสั่งทหาร กระหม่อมถูกปรักปรำ กระหม่อมถูกปรักปรำพะยะค่ะ เจียงหลีตะโกน ดังนั้นองค์รัชทายาททรงยึดอำนาจสั่งการในสำนักแพทย์ พระองค์ทรงสั่งให้ชูหลินเป็นผู้รักษาฝ่าบาท ห้ามหมอหลวงคนอื่นยุ่งเกี่ยว ทำให้เหล่าขุนนางและราชวงศ์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา วันต่อมาหมอหลวงเจียงหลียอมรับสารภาพว่าเป็นคนวางยาพิษจริง แต่ไม่ยอมซัดทอดถึงผู้บงการ เจ้าทำคนเดียวแน่หรือ องค์รัชทายาททรงไม่เชื่อ ก็หม่อมทำคนเดียวพะยะค่ะเจียงหลียืนยัน มันคือพิษอะไร และไหนคือยาแก้พิษ องค์รัชทายาทตรัส พิษนี้ก็คือ พิษเพียงหลับกระหม่อมไม่มียาแก้พิษพะยะค่ะเจียงหลียอมบอก เจ้าทำไปทำไม เจ้ามีความแค้นอะไรต่อฝ่าบาท องค์รัชทายาททรงสงสัย กระหม่อมเกิดในตระกูลแม่ทัพ แต่เป็นคนเดียวที่เป็นหมอ ในครั้งที่ฝ่าบาททรงหลงเชื่อว่าอดีตฮองเฮาและท่านแม่ทัพเจียงฝานร่วมมือกันก่อการกบฏ พระองค์ทรงสั่งประหารท่านแม่ทัพ ซึ่งเป็นท่านพ่อของกระหม่อม ทั้งๆที่ท่านพ่อของกระหม่อมนั้นจงรักภักดีต่อฝ่าบาท กระหม่อมซึ่งเป็นลูกต้องแก้แค้นให้ท่านพ่อให้จงได้พะยะค่ะ เจียงหลีเล่า เจ้ารู้ผลที่จะตามมาหรือไม่ องค์รัชทายาทตรัสเตือน กระหม่อมไม่กลัวตายพะยะค่ะ เจียงหลีกล่าวน้ำเสียงจริงจัง ทหารจับเจียงหลีไปขังไว้ก่อนรอลงอาญา องค์รัชทายาททรงตรัสสั่งทหาร พะยะค่ะ ทหารรีบดำเนินการทันที ณ ห้องทรงงานขององค์รัชทายาท หมอเจียงหลีบอกว่าฝ่าบาททรงได้รับพิษเพียงหลับ เจ้ามีวิธีแก้พิษหรือไม่ องค์รัชทายาททรงถามหมอหญิง หม่อมฉันเคยได้ยินพิษชนิดนี้ วิธีแก้พิษนั้นมันอยู่ในตำราของบิดาเหวยเซียงเพคะ ชูหลินจำต้องโกหก เจ้ารู้จักบิดาของเหวยเซียงได้อย่างไร ในเมื่อเจ้าอยู่ในแคว้นฝาง องค์รัชทายาททรงสงสัย อาจารย์ของหม่อมฉันเป็นลูกศิษย์ของบิดาเหวยเซียงเพคะ ชูหลินแต่งเรื่อง อย่างนี้นี่เอง แล้วจะทำยังไงดีล่ะ องค์รัชทายาททรงหลงเชื่อ ขอหม่อมฉันเดินทางไปลู่ผิงเพื่อค้นวิธีการรักษาในตำราแพทย์ของบิดาเหวยเซียงก่อนเพคะ ชูหลินกล่าว ได้ เพื่อความปลอดภัยของเจ้า เราจะส่งต้าหยวนไปคุ้มกันเจ้าด้วย องค์รัชทายาทตรัส ไม่เป็นไรก็ได้เพคะ ชูหลินเกรงใจ ชีวิตของฝ่าบาทอยู่ในกำมือของเจ้าแล้วเจ้าอย่าลืมสิ องค์รัชทายาทตรัสเตือน ก็ได้เพคะ ชูหลินใจอ่อนยอมให้ต้าหยวนติดตามนางไปเมืองลู่ผินด้วยกัน ว่าแต่ฝ่าบาททรงจะทนได้อย่างนั้นหรือ องค์รัชทายาททรงห่วงพระอาการของฝ่าบาท พิษถูกขับออกไปบ้างแล้วเพคะ ต่อไปห้ามให้ฝ่าบาทถูกพิษอีก มีเวลาเหลือเพียง7 วันเท่านั้น หากไม่ได้วิธีแก้พิษ ฝ่าบาททรงอาจ ชูหลินไม่กล้าพูด เราเข้าใจ เราจะคุ้มกันฝ่าบาทอย่างแน่นหนา ส่วนเจ้าจงรีบไปให้เร็วที่สุดเถิด องค์รัชทายาททรงห่วงฝ่าบาทมาก เพคะ ชูหลินรีบกลับไปที่บ้านพักของตนเพื่อเตรียมข้าวของให้พร้อมก่อนออกเดินทาง ต้าหยวนรีบเตรียมรถม้าเพื่อพาหมอหญิงเดินทางไปเมืองรูปหินเป็นการด่วน จับแน่นๆนะชูหลิน ข้าจะเร่งความเร็วแล้ว ต้าหยวนกล่าว ตามสบายเลยท่าน ข้าทนได้ ขอให้ถึงเมืองรูปหินให้เร็วที่สุดก็แล้วกัน ชูหลินกล่าวทั้งๆที่ตนก็กลัวมาก ต้าหยวนต้องขี่รถม้าพาหมอหญิงไปให้ถึงที่หมายให้เร็วที่สุด